สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันจันทร์สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีภารกิจเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าที่บ้านค่ะ ไปของเยอะนิดนึงเนี่ย เปิดรถก่อน ปลายทางวันนี้นะคะ อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่อำเภอแม่จันนะคะ จังหวัดเชียงราย อืม แก๊งรถคอก ทีมนคร แม่จันนะคะ นครแม่จันทีม ค่ะ แก๊งใหญ่เลยนะคะ แก๊งซูเปอร์แฟนของเรานั่นเองนะคะ อืม อันนี้เป็นหนึ่งในสมาชิก ของแก๊งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บกระเป๋านิดนึง อืม สำหรับรุ่นรถที่จะไปส่งมอบในวันนี้นะคะ ก็ เป็นคันนี้เลยนะคะ Spark สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ลูกค้าออกแบบเดิมๆ เดี๋ยวไปแต่งในส่วนของช่วงล่างโครงแหนบเพลาเองนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ก็ รับแบบเดิมๆไปนะคะ ออกรถจ่ายเริ่มต้น ศูนย์บาทค่ะทุกคน ออกรถจ่าย ศูนย์บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณแหละ ค่างวดที่ แปดพันหกร้อย บาทนะคะ แปดพันหกร้อย บาท เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าเก่า อีซูซุ นะคะ มีครอบครัว อีซูซุ ออกรถจ่ายรถ ออกรถจ่าย ศูนย์บาท แต่ถ้าไม่มีครอบครัว อีซูซุ ออกรถจ่ายอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ อืม ออกไปวิ่งได้เลยแบบนี้นะคะ มีประวัติเครดิตไม่ต้องค้ำทำสัญญาวันเดียวอนุมัติหาเลือกรับรถได้เลยค่ะ ปลายทางนครแม่จันทีมนะคะ จังหวัดเชียงราย เลิกลูกค้าอยู่ที่ สิบโมงเช้านะคะ ตอนนี้ เก้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็เอารถไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ รถเยอะไปไหน รถเยอะไปไหน ตึ๊ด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  เราต้องยูเทิร์นไงคะทุกคนเดี๋ยวนะ อืม ก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะคะทุกคน ปั๊มสีเขียวนะ ลาคลอดไปสามเดือนมีปั๊มเกิดใหม่นะคะ อยู่ข้างกันเลย แต่เรายังคงเข้าปั๊มเขียวเหมือนเดิมนะคะ เขียวอ่อนนะ เติมน้ำมันกันก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปบ้านลูกค้าอีกทีหนึ่ง เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ อำเภอแม่จันไม่ไกลนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาแล้วบอกว่าให้ไปถึง ก่อนเที่ยงก็ได้ไม่ต้องรีบว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆขับรถไปแล้วกัน ค่ะ
เติบได้เซ็นหรือยังครับ
เซ็นแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ นี่เขาถามว่าเซ็นรับ อ่า บิลน้ำมันหรือยัง ไปเดินทาง ตอนนี้เขาก็จะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ อยู่ด้านข้าง ก็ รถไฟฟ้าก็มาแรงนะคะทุกคน ช่วงนี้ บี วาย ดี เลี้ยวยูเทิร์นอีกแล้วป้าย เดี๋ยวต้องจับ จี พี เอส ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะ ดู location เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปส่งบ้านลูกค้าอยู่แม่ข้าวต้ม ไม่ไกลไม่ไกลเพิ่งเปิดในเส้น
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
รถเยอะมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ติดไฟแดงรถเยอะนิดนึงนะคะ น่าจะเข้าแยกตรงนี้
อีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเคมาถึงแล้วนะคะทุกคน แต่ลูกค้าไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่ง ขนของลงก่อนเด้อ ไม่ นี่ไงบ้านลูกค้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้บ้านผู้ช่วยนุแม่นก็เจ้าแม่ บ้านผู้ช่วยนุแม่นก็เจ้า
ฮะ
อันนี้บ้านไอ้นุแม่นก็
แม่อะ
อ๋อเจ้าโอเคน้องเอารถมาส่ง เจ้าเออเป็นบอกให้น้องรอนี่ เดี๋ยวน้องนั่งรอนี่เนาะแม่เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวน้องขนของกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้านะคะ ลูกค้าอยู่ที่อนามัยเดี๋ยวเดินทางมาเนาะ ตอนนี้ก็เจอคุณแม่ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่ค่ะ อืม บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยร่มรื่นดี อืมอืม มาแล้ว ตะกี้น้องจอดอะไรเนี่ย รถกันเนี่ย ที่น้องบอกอ่ะ
เออรถน้ำ
เออ แต่ปักปักปักมุดนี้แล้วมันจะ ไปได้
<laughs>
<laughs>
อันนั้นโอ้ย
ค่ะ งานลาดงานหลวง
งานหลักงานหลวงงานซาปะงาน
ผมมาก็เจ้า
ดิมอยู่นครปุ่นเนี่ย
อืม เดี๋ยวเรามาเลี้ยงขอบคุณตัวเนาะ
เจ้า
มานี่เนาะ
อยู่จุดฮะ
มานี่เนาะ เดี๋ยวว่าจะไปที่ไหน
เออเนี่ยกะมาเนี่ย
มานี่เนาะ
อาจจะบ้านนี้หรือบ้านนอกพุ่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแหมกำ
โอ้มีหลายบ้านเห็นมั้ย
มีบ้านแม่เห็นนอกตั้งแหมหลัง
<laughs>
<laughs> กูเตือถ้าว่ารถหลายกันเขาจะไปจอดตั้งนอกจ้ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าอีซูมาอีนอก
เจ้า
เขาจัดป้ายจัดอย่างตั้งนอกเนี่ยมันเห็นชัดกว่าอีแน่
เออ ก็นี่มันก็จะ ถ้าได้มากับลมก็ไม่เลยนี่พอดีอะ
เอา
ตายอย่างมดเลยอะ <laughs>
จะยะอันเนอ <laughs> อันนี้ใจอย่างอีได้โกสองอันอี
อ๋อ ได้อยู่เจ้า ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ตายไว้หลายอันเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปี
อืม ก่อนอื่นทางแล้วก็เซ็นเอกสารก่อนนะคะทุกคน ลูกค้าใจดีมากเลยนะ เดี๋ยวเขาจะมาเลี้ยงขอบคุณแหมกาม อาจจะเป็นสักเดือน สิงหากันยาสักตุลานะเจ้าเนาะ
เจ้า
สักตุลาพุ่นเนาะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปิดมาก่อน
เคลียร์เอกสารเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกค้านิดหนึ่ง ปุ๊บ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  เดี๋ยวเอาเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ออก เออของแบงค์ออก
เออกุญแจมันอยู่ตรงบน
อืม เดี๋ยวนะ ปุ๊บเปิดเลยเจ้าพี่โน่เออ
อ๋อ
เอาเอาเอาอันนี้ออก
โอ้ย
เออ
อ๋อนี่มิวเซเว่นนี่เนาะ เอ๊ะเขาจะมีคนที่ได้ยังอี้ทองก็หาดู นี่เหรอ เป็นคนหุ่มอันก็ไม่ไงก็เลยเอามาปลูกตอนแรกนี้
ดูแลดูลมเย็นดี
เรียนลงโคลงโกดนี่ เอามาปลูก
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เอามาปลูกมันก็ได้กินไง
อันนี้ออกกันพี่โน่ยืนฟังแค่
อยู่ประเภทเนาะ
จ้าเดี๋ยวถืออันนี้อันนี้เป็นกิฟต์เซตจ้ะต้องล้างกระเป๋าน้องกัน
เจ้าได้พัดลมเหรอมะ ของว่าอันเฮ้เดี๋ยวคนใช้ไฟฟ้าจิตพอยังโรงงานผลิตอยู่
เออ
โอเค
เออ
หนึ่งสองโอ้สวย
ก็ไล่ให้นายตาเออก็ไล่ให้นาย
โอเคเดี๋ยวให้ปิดน้องส่งรูปให้
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวส่งรูปให้ทำกรรม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ของเจนแต่
โอเคส่งมอบที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยลูกค้าใจดีบ้านร่มเย็นมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เออ ขัวไหล ขอบคุณเจ้าพี่โน่พี่โน่ขอบคุณเจ้าขอบคุณมากๆเลย
เจ้า ก็เดี๋ยวอันไว้ป้ากันไหม
เออน้องครับกะ
เออน้อง
โอเค บ๊ายบาย